ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับ เราอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม กับเส้นทางอันยาวไกล ท่งนา มันบ่แม่นท่งนาเด้ มันเป็นไฮ่พี่น้อง เป็นไฮ่มันไฮ่ใดเนาะพี่น้องเนาะ เผอิญมาเจอของเสี่ยบอยเพิ่น เอาเบิ่งเอาเด้อครับ ปีกทรงเบิ่งเอา เนื้อวัวสดทั้งปีกและทรงบอยบอนเนาะครับเนาะ บ่าวมีสิมาจุเดิกเด้บาดนี้ สิพามาจุเดิก รถเต็มพี่น้อง รถเต็ม บ่ต้องห่วง ตะเว็นบ่ทันขึ้นครับ ไปหาเห็ดก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ผมเว้าซื่อซะพอถ้ากวางขี้ บ่ไหว อ้าว โอ้ เจ๊กุนตัวนี้พี่น้อง เมาซี้นไปลาบบ่ครับผม
ครับ
เจ๊กุน เจ๊พิกุลทองของเฮา นางป้ายประจำหมู่บ้านรุ่นเด้อ แต่ว่าโอ้ย องค์ตรงอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เพิ่นมาซื้อซี้นไปลาบพี่น้อง เบิ่งเอา ซี้นงามบ่งาม เขียงเสี่ยบอย เสี่ยบอนเพิ่นเนาะครับเนาะ เอา พู้น ลาบนี่ครับ โอ้ ปาโทษแล้วพี่น้องผม อันนี้เครื่องโล โอ้ย ได้หลายแถวพี่น้อง อยู่นี่กิโลจักบาทครับผม
300 ครับ
300 พี่น้องผม 300 มาตรฐานสากลทั่วไปเด้อ เขียงซี้นบ้านบ่าวมี 350 บ่แม่นเด้อครับ ของปลอมเด้อครับเด้อ บ่แม่นเขียงซี้นทรายมูลพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีเอาจังซี่ซะพี่น้อง เฮาเห็นเพียงามๆ เห็นเพียงามๆ เห็นเลือดแดงๆ จังซี่ เห็นเลือดแดงๆ จังซี่ เห็นเพียงามๆ จังซี่พี่น้อง เฮาต้องสั่งซอยจุเนาะพี่น้องเนาะ ใหม่ๆ มัดใหม่ๆ อยู่หนองพรก็มีบ่ได้ขาด เฮาสิซอยจุจักจานหนึ่ง กินคานี่เลยพี่น้อง เอิ้นว่ากินคาเขียง บ่ธรรมดาพี่น้อง พิกัดลาบอยู่หม่องไหนล่ะครับนี่
บอกเลยครับ บอกรถเจ้า
ฮะ น้องพี่กุลเฮา พิกัดลาบอยู่ไส
บอกเลย เส้นทางไหนจะรู้รถเนาะ
อยู่นา อยู่เฮือน โอ้ย ว่าสิพายของเขาไปอยู่ บ่ได้ไปดอกพี่น้อง ว่าสิพายของเขาไปนำ เดี๋ยวเฮาสิเอาตอนงามๆ เดี๋ยวให้น้องบอย ขออนุญาตเปิดครับผม ขออนุญาตเปิด ซี้นเพิ่น ซี้นเพิ่นบ่ธรรมดา งามๆ เสือก็มี นี่
ออเดอร์ครับ
ตอนนี้
ออเดอร์
โอ้ ตัวนี้เป็นออเดอร์ที่เขาเจ้าสั่งไว้แล้ว อุ้ย ขายขาดไปแล้วพี่น้องนี่ ขายขาดไปแล้ว เดี๋ยวสิพายของเขานำไปพี่น้องผม จักเฮียนอยู่นะครับเนาะ เฮาต้องใส่สไตล์นี้ ตูดกินกันดากขาด กับเขียงเสียดนายบอย เอาใส่จานนี่แหละครับ เอาซอยจุ๊นะครับเด้อ
ครับผม ครับ
ซอยจุ๊อย่างเดียว กินผู้เดียว มันสิกินได้หลายครับพี่น้อง สังเกตผักเพิ่นมีอยู่ บ่าวมีเพื่อความชัวร์ เพื่อความมั่นใจ บ่าวมีเอาอันนี้มาเองเลยเด้ เอาแจ่วมาพร้อมพี่น้อง ใส่อย่างดี น้องพงน้องพรเฮาใส่ไปแล้ว น้องพงน้องพรเฮาใส่แล้วพี่น้อง บ่ได้ขาดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวครับ เบิ่งทางหน้า เบิ่งทางนี้ อุ้ย ทางนี้ก็ผ่าน ฝนสิตกซะบ่บาดนี้บอยเอ้ย <coughs> ซี้นตอนงามๆ พี่น้องเอ้ย อยากให้บ่าวสัญชัยมาเห็นนำเด้ ครับ ปูนเรียงอย่างดี
เดี๋ยวบ่าวมีที่นี่ เดี๋ยวบ่าวมีที่นี่
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮาสิซอยจุ๊นำกัน เฮาไปเตรียมสถานที่ก่อนพี่น้อง ก่อนสิมาหาอย่างเนาะ บอยเพิ่น เฮาไปเตรียมไอ้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเตรียมถ่ายจั่งใด โอ้ ได้ถึงสองบ่ได้เว้ย สิถ้าให้มันได้ถึงสองฉาก เฮาได้เตรียมไว้แล้ว โอ้ย นี่เบรกที่สอง นี่เบรกที่สอง อันนี้แจ่วไว้ถ้าแกง เดี๋ยวเอาบักกอกแกงไว้ก่อนก็ได้ ได้บักกอกมาเท่าทง เดี๋ยวเฮาไปใส่บีอีก เฮาไปใส่บีอีก สองสาว ยอดม่วงกับยอดอันนี่บ่าวมีก็เอามาพี่น้อง ก็ได้แต่หวังว่าพี่น้องสิแซ่บนำเนาะครับเนาะ ยอดแก่นคูน มันเบียร์บ่ทางเบียร์ นี่มันสิเมา ใส่มาแล้วเด้ อันนี้ก็ได้ แต่ว่าใส่อีก ให้มันเพิ่มความเข้มข้น ชูรสนี่หลายพี่น้อง บ่าวมีว่ามันข้นย้อนชูรสนะ ส้มแจ่ว เอานี่ละมากินกับพี่น้อง เอานี่มากินกับแซ่บ แจ่วข้นๆ แนวนี้ แจ่วโคตรดีอะพี่น้อง แจ่วโคตรดีเลย ให้มีเขาเบิดเป็นกอง บ่าวมีกล้าบอกเลย เอาบ่นี่จักเป๊กบ่ครับ เพิ่นบ่เอา บ่าวมีเอาผู้เดียว มาพี่น้อง แก้คาว ไปเบิ่งซี้น ยามมื้อเช้าบ่ค่อยไหวพี่น้อง แก้โบกแก้จั่งซี้ สิไปเฮ็ดเวียกได้บ่วะ โอเคบ่ครับ อุ้ย สุดยอดครับผม ได้มาแล้วพี่น้อง จากซี้นงามของเฮาได้มาแล้ว เห็นบ่ ซี้นตอนงามๆ ของเฮาได้มาแล้ว ล้างเลย ล้างแล้วว่าผักครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่าวมีจุ่มน้ำจักหน่อยก็ได้ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ละ อยู่รอบเดิกจับ มาฮอดประมาณตีใดครับนี่
ตี 5 ครับ
มาฮอดคือตี 5 นี่เฮามาถ่าได้เลยเนาะครับเนาะ ผู้ลางคนก็มาถ่าแต่ตี 4 บ่าวมีไปหายิงหนู เห็นเปิดไฟถ่าโซลอเซแลอยู่พี่น้อง อ่ะ ใส่เลยครับ ครับ เบ้ย บ่เอานำกันบ่ครับนี่ เอาเลยครับ ว่าซั่นนะ บ่าวมีสิมาแจกแจงให้เบิ่งมีหยังแหน่ นี่ครับ แจ่วเฮา คือแจ่วเฮามันเด็ดอยู่แล้ว ตับ 30 กีบ คันแทนา ตับ 30 กีบ คันแทนา ซี้นงามๆ อย่าเฉยอยู่ใย อย่าซ่าอยู่ใยพี่น้อง ตับก่อนเลย โอ้ย พี่ฮอดส้อมมาให้พี่น้อง บ่าวมีขออนุญาตใส่มือแล้วกัน ลุยพี่น้องผม ล้างแล้วนะ เอาล้างแล้ว บักกวาก ใบม่วง <laughs> น้องบอยว่า เจ้าใบม่วงมากินกับอีหยังวะหั่น ใบม่วง มันบ่มีใบอ่อนหรอกพี่น้อง มันกินได้เหรอ มันบ่มีใบอ่อน เดี๋ยวเรามาซิมนี่กัน คันเทนา คันเทนาพี่น้อง คันเทนาโปมๆ อ้าว เหี่ยลงไปทางในตอนหนึ่ง กับคันเทนาเฮา เพิ่นซอยมาให้แล้ว คืออย่างนี้ ขออธิบายอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ เขียงเนี่ยบอยบอนของเฮาเปิดทำการทุกมื้อเนาะครับเนาะ มาถ่าได้ตั้งแต่ตี 4 ตี 4 กว่าตี 5 คือเปิดทำการแล้ว พิกัดบ้านสังสร้าง เส้นบ้านใหม่ บ้านสังสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเขียนไว้อยู่ข้างทางดอก คันขับรถกายเส้นระหว่างบ้านสังสร้างทรายมูล และเส้นระหว่างบ้านสังสร้างทรายมูล ตำบลไพรทรายมูลนี่ ต้องเจอเขียงซี้นเขียงนี่พี่น้อง เขียงซี้นบอยบอน เบอร์โทรก็ตามที่บ่าวมีท้ายนั่นล่ะ โทรมาเอา มาบ่ทันก็ได้ ย่านซี้นเบิดซี้นใดก่อนกะ กิ้งก้างกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ราคา สนนราคาอยู่ที่กิโลละ 300 แต่เบิด ถ้าเฮามีเงิน 100 มีเงิน 200 บ่ถึง 300 ขายบ่ ขายพี่น้อง ขายคือเก่า เพื่อประชาชน มี 100 เดียว อยากกินจุเด้อ ซั่นมาเลย คือจั่งบ่าวมีนี่ครับ เงิน 100 อยากกินจุ ได้เลย บ่มีปัญหา แจ่วมีให้ ผักมีให้ อยากลาบ เอาไปลาบเอง เอาตัวนี้คนก็ได้ เดี๋ยวบ่าวมีสิเฮ็ดให้เบิ่ง จุซะก่อน ก่อนเฮ็ด เดี๋ยวบ่าวมีสิเฮ็ดให้เบิ่ง พี่น้อง เอาเลย ซี้นหอมๆ ใหม่ๆ เต้นตุบๆๆๆ อยู่พี่น้อง ได้การแน่นอน เขียงซี้นเขียงนี่ของเฮา ขายไปบ้านมีหยังจากเพิ่นบ่ได้ครับ ได้แต่การบริการที่ดีจากเพิ่น ซื้อมาขายไป เรื่องผู้ใดเอาซี้นให้คนฟรี เราสิมาได้กำไรดอก แม่นบ่พี่น้องผม ทำการค้ามันก็ต้องมีกำไรเนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวมีสิคลุกฝุ่นให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิคลุกฝุ่นให้เบิ่ง เขาเอิ้นงัวน้อยตกตม เนี่ย ให้มันเป็นสองสายเลย เจียกตมพี่น้อง เขาเอิ้นงัวน้อยเจียกตมนี่ นี่ ฝั่งทางนี่กินสด ฝั่งทางนี่ก้อย เห็นบ่ มันดัดแปลงได้ทุกอย่างครับ ลาบยโสของเฮานี่บ่มีสูตรตายตัวว่าผู้นั้นเก่งผู้นี้เก่งดอกพี่น้อง คือมันเป็นสูตร นี่งัวน้อยตกตม เขาเอิ้นงัวน้อยตกตม เห็นบ่ มันสิแบ่งพาร์ทได้ระหว่างทางนี้กับทางนี้ ทางนี้นี่คลุกแจ่วไว้แล้ว คันมักจิ้ม มักใส่ส้อมก็ยังได้ เดี๋ยวจัดไป ลุย เรื่อยเขามีผักเทียมจักหน่อยบ่ ไอ้เสี่ยบอย ครับ โอ้ย ยังมันหยังเลยครับ รบกวนซื่อ แต่เทียมมี เทียมเพิ่นมีบักพริกแห้งว่ากระเทียม กินได้ มันยังสิกินได้หลาย สิกินให้เบิดเลย
เพราะว่าหน้าฝนบ่ได้เตรียมไว้ บ่มีคนมานั่งหรอกครับ
ครับ ครับ เนี่ย
หน้าฝน คนมานั่ง
คือได้เด้ เบิดแล้ว เลยเป๊กเดียว คันมาถืกยาม โอ้ย ลมแนวนี้มันแม่นบ่ล่ะเสี่ยบอยบาดนี่ หึ ซุ่มหว่านข้าว ซุ่มหว่านข้าวมันแม่นบ่ เอาให้เบิ่งรูปแบบการมัดเปาะเพี้ยของเพิ่น เปาะเพี้ย นี่ใส่ไปแล้ว แล้วของบ่าวมีใส่ไปแล้ว เปาะเพี้ยงามๆ เอาเลือดแดงๆ ใหม่ๆ อยู่ รีดไก่ไหม เชิญชวนมาครับ มา ณ ตอนนี้เลย เชิญชวนมา ณ ตอนนี้เลยพี่น้อง เขียงเนื้อบอยบอน
นี่จะพริกแห้งครับ บ่มี
ได้ครับ พริกแห้งจักหน่วยก็ได้ แก้เลี่ยน แต่ว่ามันก็เผ็ดแล้วล่ะวะ ทางเผ็ด แต่ว่าบ่าวมีมักเผ็ดกว่านี้พี่น้อง บ่าวมีมักเผ็ดกว่านี้ สุดที่รักของฉัน โอ้ย พ่อ พ่อ เดี๋ยวผมหยิบเอาซื้อก็ได้ สองสามหน่วยครับ ขอบคุณครับ <coughs> นี่พี่น้อง บาดมา ขวาจังสี่ นำมานำมันตัวพี่น้อง เจอกัน แจกัน บ่ทันได้ลองฟังลาบเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาบตับ ลาบตับ ใส่บักพริกจักนำจักหน่อย ถ้าเบิ่งสิมีคอมเมนต์ว่างามกินดีๆ แล้วมากินผู้เดียว ไปปลุกแล้ว ว่าสิเป็นตาหนองหรือว่าโกมิด ลุกบ่ได้จักคน ลุกบ่ได้จักคน คันลุกได้เอามาแล้วบั้งใหญ่ บ่ได้มาเปียกเดียวจั่งซี้ แซ่บ โคตรแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ 30 กีบให้มาเป็นพวงเลยพี่น้อง 30 กีบให้มาเป็นพวงเลย จัดไป สุดยอด มาเด้อ มาเด้อพ่อค้า มาพี่น้อง คนกินก็แย่ครับ ครับ คุณครูฟ้า คุณครูของเฮาเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม เจ้าของฟาร์ม กต. ที่ตีเงินแสนมาแล้วเนาะครับเนาะ จัดไป เว้าเดี๋ยวมันผิดกฎ เจนี่ช่องบ่าวมีเฮ็ดอีหยังก็มักผิดกฎ ผิดกฎ ยอดม่วงกับแซ่บเด้ครูฟ้าว่าเอาอ่ะ เดี๋ยวให้กินให้เบิ่ง บักกอก มาใส่กันเอา ครูฟ้า เนื้อมันยังสิเบิด 30 กีบ 30 กีบ แซ่ แซ่ จิ แซ่เพิ่ม หนุมานคลุกฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ บวกกับคันแทนา พิกัดเฮาได้บอกกันไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเส้นทางซำซาง ทรายมูล ขึ้นไปจากบ้านซำซาง ขวามือ คันมาจากทางทรายมูล ซ้ายมือ กับตู้บักใหญ่ เขียงบักใหญ่ บอยบอนพี่น้องผม นะครับ เดี๋ยวครูฟ้าซิมให้เบิ่งอีกจักคำพี่น้อง เดี๋ยวครูฟ้า <coughs> ใจเบิ่งอีกจักคำ อันนี้บ่ยัง บ่ยัง
คือได้มาแต่เช้าแท้ครับ
ครับผม จัดร้านแล้วมาเลยครับ เอาโพโพ ครูฟ้าเอาโพโพให้นะ เอา
มันใหญ่โพด ไปถ่ายหั่งต่อยนะ
อยู่ไส
แซ่บๆ พี่น้อง
ครับ
ตอนมันใหญ่
สิย้ายบ่
บ่ เอามาไว้แล้ว
เอามาไว้แล้ว อยู่เฮือนบ่ครับ
พวกแดง
อ๋อ
เอาสวนมาครับ
ครับผม ขนาดแจ่วกับเผ็ดคักแล้วเด้พี่น้อง แจ่วกับเผ็ดคักแล้ว แต่เขาว่าโคตรซอยจุ๊ มันก็มากินจังซี่ คาเขียง ซี้นเต้นตับๆ อยู่ แจ่วใหม่ ใส่ขี้เพี้ย มันว่าขี้งัวเฮา มันขม ฟีลมันได้ มันกลายมันต้องได้จังซี่ จริงๆ จะมาแต่ตี 4 พุ้น เพิ่นบ่ทันมาฮอด เพิ่นมาฮอดตี 5 บ่าวมีเพิ่นตันเปิดร้านอยู่ บรรยากาศเบิ่งตะเว็นยังบ่ทันขึ้นเลยพี่น้อง นี่ถึง 6 โมงไปบุนี่ เว็นบ่ขึ้นเลยบรรยากาศ ท้องไฮ่ท้องนาเฮา เฮ้ย หากินเบิดนี่ เบิดมื้อมันสิกินข้าวได้พี่น้อง ให้มันไป ลูกน้องหลายขนาด ตอนนี้หมักแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหนุมานคลุกฝุ่นหมักเรียบร้อย หมักเรียบร้อย เจอจังซี่เข้าไป เจอจังซี่เข้าไป แซ่บเด้อเสี่ยบอย สุดยอด
แซ่บๆ ครับ
ครับผม ครับ เขาผู้สาวเขาหาปกติเพิ่นกะสายเนื้อล่ะ
เอาฝุ่นใส่ลงหรอบ่ บ่ฝุ่นลงเลย ว่าด้วย บ่หลายโลดอก บ่สิไป บ่หลายโลดอก ไปเบิ่งไกล บอลไปรัดคุณเลย
บ้านมีกินเบิดนี่เขาเงินตายเลย ย้ายลงนี่ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ผิดพลาดประการใดบ่าวมีขอโทษขออภัย กับซอยจุ๊ ตอนสุดท้ายคาเขียงพี่น้อง เอา มาเด้อ อุดหนุนกัน กับบอยบอนเขียงเนื้อ เส้นระหว่างมันสร้างไพทรายมูล เส้นระหว่างทรายมูลไพสร้าง <coughs> อยู่กลางโคกเลยพี่น้อง มาเช้าปานใดก็ได้กิน มาตี 5 ก็ได้กินตี 5 พี่น้องผม แจ่มบักสองซาว แซ่บๆ สมใจ